สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจมาคุยกันนะคะ มาจากข้อความที่ได้รับมาค่ะ เป็นเรื่องเอ่อใกล้ตัวมากๆเกี่ยวกับการสั่งอาหาร Delivery นี่แหละค่ะ
สวัสดีครับ เรื่องสั่งอาหารนี่ผิดพลาดกันบ่อยนะครับ น่าสนใจว่ามีประเด็นอะไรซ่อนอยู่
ใช่ค่ะ คือในข้อความเนี่ยเขาใช้ชื่อแทนตัวละครน่ารักๆว่าเจ้าหมีน้อยนะคะ สั่งแมคโดนัลด์ให้พี่เสือฟังดูอบอุ่นนะคะ แต่ว่ามีจุดที่เอ่อสับสนนิดหน่อยเกิดขึ้นค่ะ
ครับผม แล้วรายละเอียดการสั่งมีอะไรบ้างครับ พอจะเล่าให้ฟังได้ไหม
ได้เลยค่ะ ก็คือสั่งเป็นชุดใหญ่อยู่นะคะ มีเบอร์เกอร์ปลาหรือ Filet-O-Fish เนี่ยสองชิ้นเลย
ครับสองชิ้น
แล้วก็มีพายสับปะรดอีก สอง ชิ้นค่ะ แล้วก็แมกนักเก็ตอีก สอง กล่องก็น่าจะ แปด ชิ้นนะคะ
อืมอืมชุดใหญ่จริงด้วย
ค่ะ
แล้วเครื่องดื่มล่ะครับ
เครื่องดื่มก็มีโค้ก สิบหก ออนซ์ สอง แก้วค่ะ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของชุดอาหาร แต่ว่าประเด็นมันอยู่ตรงนี้ค่ะ
ครับ
คือเจ้าหมีน้อยเนี่ยเขามีความตั้งใจอยากจะสั่งเอ่ออเมริกาโนเย็นเพิ่มอีกแก้วหนึ่งด้วยค่ะ นอกเหนือจากชุด
อ๋อ อยากได้กาแฟเพิ่มอีกแก้วนอกเหนือจากโค้กสองแก้วในชุด
ใช่ค่ะ แต่เหมือนผลลัพธ์สุดท้ายมันไม่เป็นแบบนั้นนะคะ
ครับ ประเด็นมันเริ่มตรงนี้จริง ๆ ครับ ไอ้ตรงความตั้งใจจะสั่งกาแฟเพิ่มนี่แหละ เพราะว่าอ่าสิ่งที่เกิดขึ้นจริงมันไม่ตรงกับที่คิดไว้
ค่ะ มันเกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
คือจากข้อมูลที่ได้มานะครับ ดูเหมือนว่าความสับสนเนี่ยมันเกิดตอนที่เอ่อตอนที่กำลังเลือกเครื่องดื่มแก้วที่ สอง ในชุดอาหารนะครับ
อ๋อ ตอนที่ระบบมันให้เลือกเครื่องดื่มสำหรับชุด
ใช่ครับ เหมือนกับว่าตอนเลือกเครื่องดื่มแก้วที่ สอง ของชุดเนี่ย เจ้าหมีน้อยเข้าไปกดเลือกเป็นอเมริกาโน่เย็น
ค่ะ
โดยที่เขาอาจจะเข้าใจว่า อ๋อ นี่คือการกดสั่งกาแฟเพิ่มเข้าไปในออเดอร์ทั้งหมด เป็นแก้วที่ สาม แยกออกมาต่างหาก
อ๋อ อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือคิดว่ากดตรงนี้แล้วได้กาแฟเพิ่มมาอีกแก้วหนึ่งเลย
ใช่ครับ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ย การกระทำตอนนั้นนะครับ มันไม่ใช่การเพิ่มออเดอร์ แต่มันการเป็นการเปลี่ยนเครื่องดื่มแก้วที่ สอง ในชุด จากเดิมที่ควรจะเป็นโค้กให้กลายเป็นอเมริกาโน่เย็นแทนครับ
โห เข้าใจผิดไปเลยนะคะเนี่ย
ครับผม
ผลก็เลยกลายเป็นว่าแทนที่จะได้โค้กสองแก้ว แล้วก็บวกกาแฟเย็นที่สั่งเพิ่มอีกหนึ่งแก้วเป็น สาม แก้วตามที่คิดไว้ตอนแรก
ใช่ครับ
สุดท้ายก็เลยได้แค่โค้กแก้วเดียว กับอเมริกาโน่เย็นอีกแก้ว รวมเป็น สอง แก้ว เท่าเดิมในชุด แค่เปลี่ยนชนิดเครื่องดื่มไปแก้วหนึ่ง
ถูกต้องครับ ก็คือจำนวนแก้วเท่าเดิมตามชุดเป๊ะเลย แต่เครื่องดื่มมันเปลี่ยนไปแก้วหนึ่ง พออาหารมาส่งก็คงมีเอ่องงๆนิดหน่อยว่าทำไมเครื่องดื่มไม่ตรงกับที่คิดไว้
ค่ะ ก็น่าสงสัยอยู่ว่ากาแฟที่อยากได้เพิ่มกับโค้กอีกแก้วมันหายไปไหน
ซึ่งถ้ามองในเชิงพฤติกรรมหรือการออกแบบระบบนะครับ เรื่องนี้น่าสนใจมาก
ยังไงคะ
มันสะท้อนว่าบางทีการออกแบบตัวเลือกหรือ user interface ยู ไอ เนี่ย ถ้ามันไม่เคลียร์พอ หรือใช้คำที่อาจจะกำกวมนิดหน่อย มันก็ทำให้คนเข้าใจผิดได้ง่ายมากเลยนะครับ
จริงด้วยค่ะ เหมือนพอเห็นตัวเลือกกาแฟขึ้นมา ก็อาจจะคิดไปเลยว่านี่แหละกดตรงนี้เพื่อสั่งเพิ่ม โดยที่อาจจะไม่ได้สังเกตหรือเอ่อระบบอาจจะไม่ได้บอกชัดเจนว่านี่คือการเปลี่ยนเครื่องดื่มในชุดนะ อะไรแบบนี้
ใช่ครับ สมองเรามักจะใช้ทางลัด หรือใช้สมมุติฐานจากประสบการณ์เดิมๆนะครับ พอเห็นปุ่มให้เลือก ก็อาจจะตีความไปตามที่เราคุ้นเคยว่า อ๋อ เลือกอันนี้ก็คือเพิ่มอันนี้เข้ามา โดยไม่ได้ดูเงื่อนไขหรือบริบทของชุดเมนูในตอนนั้นให้ละเอียดพอ
เป็นเรื่องเล็ก ๆ ที่ทำให้เห็นภาพใหญ่ได้เลยนะคะว่า ความคาดหวังของเรากับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงจากระบบหรือขั้นตอนต่างๆ เนี่ยมันคลาดเคลื่อนกันได้ง่าย ๆ เลย ถ้าเราเอ่อไม่ได้ตรวจสอบรายละเอียดหรือตั้งคำถามกับความเข้าใจเดิมของเราให้ดีพอ
ครับผม แล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องสั่งอาหารนะครับ มันเชื่อมโยงไปถึงเรื่องอื่นๆ ในชีวิตประจำวันได้เยอะเลย
เช่นเรื่องอะไรบ้างคะ
ก็อย่างเช่น การทำตามคู่มืออะไรสักอย่าง การกรอกเอกสาร หรือแม้แต่การสื่อสารกันนี่แหละครับ บางครั้งเราก็อาจจะเออสรุปหรือตีความไปเองจากความคุ้นเคยเดิม
อืม ใช่ใช่ค่ะ
ๆ โดยที่ยังไม่ได้ทำความเข้าใจบริบทหรือรายละเอียดเฉพาะหน้าจริง ๆ ว่า เอ๊ะ มันมีเงื่อนไขอะไรพิเศษหรือเปล่า หรือครั้งนี้มันต่างจากเดิมยังไง
ทำให้เราอาจจะต้องแบบระวังมากขึ้นกับไอ้กับดักทางความคิดเล็ก ๆ น้อย ๆ แบบนี้นะคะ ที่บางทีมันก็พาไปสู่ความผิดพลาดหรือความไม่เข้าใจกันได้ง่าย ๆ เลย แม้ในเรื่องที่ดูเหมือนจะง่ายมาก
ใช่ครับ ลองเก็บไปคิดต่อกันดูนะครับว่าเอ่อมีสถานการณ์ไหนอีกบ้างในชีวิตเรา ที่เราอาจจะเคยเจอกับผลลัพธ์ที่ไม่คาดคิดแบบนี้
ๆ ค่ะ
ซึ่งมันเกิดจากการที่เราตั้งสมมุติฐาน หรือตีความขั้นตอนบางอย่างไปเอง โดยอาศัยความคุ้นเคยเดิมๆเป็นหลัก แทนที่จะเอ่อเช็คให้ชัวร์ก่อนว่า เราเข้าใจเงื่อนไขตรงหน้าณตอนนั้นถูกต้องจริง ๆ แล้วหรือยัง
เป็นคำถามชวนคิดที่ดีมาก ๆ เลยค่ะ เรื่องเล็ก ๆ แต่สะท้อนอะไรได้เยอะจริง ๆ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ